ฮาไหมเนี่ย ฮาจริงนะ
ฮากันเข้าไป
นมัสการครับหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ ทำไมชีวิตผมมันเป็นแบบนี้ ผมอุตส่าห์ตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว แต่ทำไม เมียผมถึงไปมีชู้ ผมอยากจะฆ่ามัน
เดี๋ยวใจเย็นๆโยมใจเย็นๆตั้งสตินะ
ผมอยากจะฆ่ามัน ครับ
เมียมีชู้ที่ไหน
ที่บ้านผมเลยครับ
ที่บ้านเลย
มันมีอะไรบนโซฟาบ้านผมเลยครับ
โซฟาบ้านเราเลยนะ
ครับ อู้แล้วแขนผมอยากจะฆ่ามันจริงๆ
ได้ใจเย็นๆโยมตั้งสตินะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหาให้มันถูกจุดปัญหามันเกิดที่ไหนเราแก้ไขตรงนั้น ให้เรามีสติเอาสติผูกไว้กับลมหายใจพุทโธ พุทโธผ่อนคลายเราฆ่าเขาเขาก็ตายเราก็ติดคุกลูกจะอยู่ยังไงไปคิดไปตั้งสติแก้ปัญหาให้ถูกจุด
ครับหลวงพ่อ
ไป
ขอบพระคุณครับงั้นผมกราบลาก่อนครับ
ก็น่าเห็นใจ
One day later.
อ้าว
นมัสการครับหลวงพี่
เอ้ยวันนี้มาคนละ feel เลย
ครับ
หน้าตาแจ่มใสแก้ปัญหาได้แล้วเนาะ
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
เลิกกับเมียแล้ว
โอ้ยไม่ได้เลิกกันครับมันก็ยังอยู่ที่บ้านแหละครับ
เหรอ
แต่อย่างที่หลวงพ่อบอกแหละครับว่าต้องแก้ปัญหาให้มันถูกจุด จุดที่มันเกิดเหตุก็คือที่โซฟาผมก็เลยตัดสินใจขายโซฟาทิ้งเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> แล้วไม่มีอะไรแล้ว
เหตุเกิดที่โซฟา ต่อไปก็น่าจะรื้อระเบียงกันแล้วนะ